ท่านปลัดนะคะท่านผู้บริหารกระทรวงคมนาคม และกระทรวงการคลังผู้บริหารบริษัท เอส อาร์ ที Asset จำกัดผู้บริหารธนาคาร อาคารสงเคราะห์แขกผู้มีเกียรติแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านค่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆนะคะที่ในที่สุดเราก็จะมาเห็น ห้องตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมกับนโยบายนี้ที่เราได้พูดกันมาสักพักหนึ่งนะคะ ก็วันนี้เองค่ะอยากจะถามทุกท่านว่าทุกท่านทราบไหมคะว่าคนไทย จำนวนมากไม่มีบ้านเป็นของตัวเองค่ะ ตัวเลขที่ได้ทำการบ้านมาค่ะก็คือคนไทยกว่า ห้าจุดแปดเจ็ด ล้านครอบครัวหรือคิดเป็นประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง รัฐบาลนี้ค่ะเน้นย้ำในเรื่องของการช่วยเหลือ support พี่น้องประชาชนนั่นคือสิ่งที่สำคัญ เราก็พยายามมีนโยบายที่จะดูแลประชาชนทุกๆกลุ่ม ให้เข้าถึง facility ต่างๆของรัฐหรือว่าให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมั่นคงขึ้นค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันบ้านเพื่อคนไทยจะช่วย support ผู้ที่เริ่มทำงาน first jobber หรือว่าคนที่อยู่ในวัยทำงานที่ พยายามจะเก็บตังค์เพื่อจะมีที่เป็นของตัวเองเพื่อจะมีบ้านเป็นของตัวเองมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองแต่ว่าพอเก็บตังค์ไปราคาบ้านก็สูงขึ้นเรื่อยๆ และพอไปซื้อบ้านที่อยู่ไกลจากที่ทำงาน รถก็ติด บางทีไกลจากรถไฟฟ้าด้วยซ้ำกว่าจะมาถึงที่ทำงานใช้เวลาไปแล้วชั่วโมงครึ่ง กลับบ้านอีกชั่วโมงครึ่งวันหนึ่งเสียไปสามชั่วโมงบนท้องถนนอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ทำให้ คนมนุษย์ทุกคนรู้สึกเหนื่อยล้ารู้สึกว่าการทำงานแต่ละวันมันมันช่างเหนื่อยล้าเพราะฉะนั้น เกิดผลกระทบกับรัฐบาลกับประเทศอย่างไร คนที่มีศักยภาพเหล่านั้นอายุ ที่กำลังขับเคลื่อนทำงานอย่างเต็มที่มีแรงพลังอย่างเต็มที่ ก็หมดแรง พอหมดแรงประเทศชาติแทนที่จะพัฒนาเท่าที่ควรก็พัฒนาไม่เท่าที่ควร รัฐบาลมองเห็นสิ่งเหล่านี้ค่ะที่คิดว่าถ้าประชาชนมีที่อยู่อาศัยดีๆใกล้ที่ทำงานประหยัดเวลาสามารถใช้เวลากับครอบครัวเป็นการชาร์จพลังของคนเหล่านั้นได้ก็จะทำให้เขามีศักยภาพมากขึ้นในการทำงานมีแรงผลักดันมากขึ้นในการทำงานอันนี้คือพื้นฐานปัจจัยสี่ที่ก็อยากให้ พี่น้องคนไทยทุกๆคนมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีค่ะนี่แหละค่ะคือสิ่งที่รัฐบาลมองเห็น และแน่นอนว่าเราก็ อยากให้ ประชาชนนะคะ ลดความ ทุกข์ลง ในทุกๆรูปแบบเพราะฉะนั้นนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งก็คือหนึ่งในปัจจัยสี่ที่จะทำให้พี่น้องประชาชนสามารถมีบ้านที่ดีไม่ห่างไกลจากที่ทำงานจนเกินไปและก็สามารถตื่นเช้าไปทำงานมีแรงช่วยพัฒนาประเทศต่อได้ บ้านเพื่อคนไทยค่ะ เป้าหมายก็จะยกระดับชีวิตเพื่อพี่น้องประชาชนแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนสามารถมีที่อยู่ของตัวเองและก็สามารถอยู่อย่างปลอดภัยอันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลต้องการค่ะ ต่อจากนี้ค่ะเราก็จะมีการ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสำหรับคนที่สนใจ นะคะเราก็จะค่อยๆอัปเดตผ่านทางช่องทางของรัฐบาลต่อเนื่องเพื่อให้ทุกคนไม่ตกไม่ตกข่าวนะคะแล้วก็ เมื่อถึงวันที่เราจะเริ่มในการ เปิดจองหรือว่าให้พี่น้องประชาชนมีข้อมูลเพิ่มมากขึ้นก็อยากให้ติดตามโซเชียลมีเดียของรัฐบาลเอาไว้ค่ะ แล้วก็บ้านตัวอย่างวันนี้นะคะที่เรากำลังจะพาชมกันหลังจากนี้ก็จะสามารถมาดูกันได้ทุกๆท่านนะคะที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนี้นะคะก็คือถึงสามสิบเอ็ดมกราคมนี้สุดท้ายนะคะก็อย่าลืมรีบมาดูกันก่อนเดี๋ยวหมดไปซะก่อนนะคะตอนนี้เราก็เปิดขึ้นในเวลา สิบโมงถึงสามทุ่มนะคะโดยที่ไม่เว้นวันหยุดหลังจากนั้นนะคะเมื่อเปิดทำการแล้วก็จะดูเวลาที่เหมาะสมอีกครั้งว่าจะปรับให้เข้ากับ ความต้องการมาดูมารับมารับชมจากพี่น้องประชาชนอีกทีค่ะ โอกาสนี้นะคะดิฉันต้องขอขอบคุณนะคะกระทรวงคมนาคมค่ะที่ผ่านมาก็ทำงานหนักเป็นอย่างมากนะคะในวันนี้ก็คิดว่าหายเหนื่อยไปหนึ่ง step แล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณมากๆกระทรวงการคลังด้วยค่ะเป็นเป็นหลักใหญ่นะคะในการช่วยกันทำโครงการนี้ค่ะรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะบริษัท เอส อาร์ ที Asset จำกัดนะคะธนาคารอาคารสงเคราะห์แหล่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ร่วมกันผลักดันให้โครงการนี้นะคะเกิดผลสำเร็จในระยะนำร่องค่ะแน่นอนว่าทุกๆคนที่ช่วยกันณที่นี้ค่ะมีส่วนสำคัญอย่างมากในการผลักดันนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลเพื่อที่จะ support ประชาชนในประเทศของเราค่ะ บอกแล้วว่า ในประเทศของเรามี เรื่องมีมิติอีกมากมายที่ทุกคนต้องร่วมมือกันต้องช่วยกันเพื่อผลักดันค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่มีส่วนสำคัญอย่างมากในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก็ขอให้ทุกคนนะคะ ร่วมมือร่วมใจกันแบบนี้ในทุกๆนโยบายของรัฐบาลเพื่อประเทศชาติเพื่อพี่น้องประชาชนค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
กราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงนะครับเรียนเชิญท่านอยู่บนเวทีกับเราต่อเลยนะครับผม เพราะว่าลำดับถัดไปนะครับจะเป็นพิธีเปิดงานในวันนี้แล้วนะครับโครงการบ้านเพื่อคนไทยอย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีให้เกียรตินำเรียนนะครับได้รับความร่วมมือจากหลากหลายภาคส่วนอีกสักครู่หนึ่งจะใช้โอกาสนี้ในการเชิญภาคส่วนต่างๆนะครับขึ้นมาร่วมกันเปิดโครงการบ้านเพื่อคนไทยนั่นเองนะครับในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งก็ดีใจมากเลยนะครับที่มีโครงการดีๆแบบนี้ได้ยินว่าท่านนายกก็จะดูแลประชาชนคนทุกกลุ่มนั่นเองนะครับโอกาสนี้นะครับผมขอเรียนเชิญครับท่านรองนายกรัฐมนตรีหนึ่ง และนี่คือบ้านเพื่อคนไทยครับพิธีเปิดการเข้าชมตัวอย่างห้องและการเปิดให้ประชาชนแสดงความประสงค์เข้าร่วมโครงการบ้านเพื่อคนไทย โอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีคณะผู้บริหารนะครับร่วมกันถ่ายภาพเลยครับผม ผมให้สัญญาณแล้วตะโกนดังๆว่าบ้านเพื่อคนไทยนะครับ เข้าใจตรงกันแล้วนะครับพี่น้องสื่อมวลชนพร้อมนะครับให้สัญญาณแล้วนะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งบ้านเพื่อคนไทย เรียนเชิญรับชมตัวอย่างห้องได้เลยนะครับผม
ถือพงษ์ท่านสุริยะก่อนค่ะ
ครับ อันนี้เป็นบ้านเดี่ยวห้าสิบตารางเมตรนะครับ มีสองห้องนอนนะครับ มีสองห้องนอนนะครับ แล้วก็เฟอร์ครับ เฟอร์นิเจอร์ก็เท่าที่ที่ครับ ครับ นั่งนั่งได้เลยครับ ของจริงเลยครับ ครับ นั่งนั่งได้เลยครับ ครับ อันนี้ไทยนี้จะจะขึ้นครั้งแรกที่เชียงใหม่ครับ ส่งมอบได้เดือนพฤศจิกายนนี้ครับ ครับ อ่ามีมีทีวีมีแอร์นะครับ มีทีวีมีแอร์มีที่ไม่แปะป้ายแดงครับ อันนี้แปะป้ายแดงอันนี้อันนี้เขาเขาต้องเลือกเองครับ อ่าเท่ากันครับ ครับ บานจะเป็นบานสไลด์ครับทั้งหมด ครับ บ้านนี้จะห้าพื้นที่จะห้าสิบตารางวาครับแต่ตัวบ้านอ่ะห้าสิบตารางเมตร อ่าบวกที่จอด ครับแล้วก็ที่ แล้วก็ที่จอดรถอีกยี่สิบห้าตารางเมตรนะครับแล้วก็ที่ซักล้างอีกเก้าทั้งหมดแปดสิบสี่ ครับอันนี้เป็นไฮไลท์ที่ทางท่าน คือเป็นห้องน้ำเป็นส้วมไฟฟ้าครับ อ๋อครับครับ ใช้ใช้ด้วยกันครับ ครับ ครับ ห้าสิบห้าสิบตาราง บ้านห้าสิบตารางเมตรครับพื้นที่ห้าสิบตารางวา เชิญเชิญท่านนายกครับนี่เป็นห้องครัวครับ ครับ ตู้เย็นก็มีนี่เป็นสินค้าโอท็อปครับ
โอ้ของทานแน่นมากค่ะ อืมดูดี
ครับ อันนี้เป็นไทป์บ้านเดี่ยวครับ อันนี้เป็นมีครับมีครับมีข้างนอกเป็นพื้นที่ซักล้างครับเป็นหลังบ้านพื้นที่ซักล้างอีกเก้าตารางเมตร
อ๋อมีระเบียงด้วย อ๋อ ระเบียงเก้าตารางเมตรอืม
ครับพื้นที่จอดรถยี่สิบห้าตารางเมตร
พื้นที่จอดรถยี่สิบห้าโอ้โหโอเคเลยนะ
พื้นที่บ้านห้าสิบรวมแล้วแปดสิบสี่ครับ พื้นที่ทั้งหมดแปดสิบสี่ตารางเมตรครับที่ที่ใช้สอยได้ครับ
สวยงาม
ครับอันนี้เป็นสวนครับจริงๆแล้วเป็นสวนเดี๋ยวจะมีโมเดลตัวอย่างอยู่ข้างนอกครับ ห้าสิบตารางวาใช่ครับ ครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่าถือ
ได้ครับได้ครับ นี่เป็นคอนโดมิเนียมไทป์สี่สิบตารางเมตรนะครับ อันนี้มีสองห้องนอนครับ โอ้ย เต็มละ สี่สิบตารางเมตรนี้จะจะแตกต่างจากเมื่อกี้คือมีสองห้องนอนครับ ครับ อันนี้มีอันนี้สองห้องนอนครับ ห้องนอนฝั่งขวากับฝั่งนี้ครับ อันนี้ห้องน้ำครับ อันนี้เป็นห้องนอน อันนี้ห้องน้ำครับ ห้องนอนจะจะเหมือนเมื่อกี้ครับ อันนี้เป็นห้องนอนที่สอง อันนี้คอนโดไทป์สี่สิบตารางเมตรครับ สองห้องนอนครับ ครับ อันนี้ห้องเล็กครับ สสบายเลยครับ ครับ ครับ กระจกนี่กระจกนี่ก็สไลด์ได้ครับ อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่ครับ ครับ ใช่ คนคนเวสต์คริสประมาณสามล้านคน ต่อไปเป็น type ของ คอนโดมิเนียมเหมือนกันครับสี่สิบห้าตารางเมตรครับ ครับ บ้านมีแบบเดียวครับ นี่ครับ อันนี้สองห้องนอนครับ อันนี้จะเป็นห้องรับแขกครับ ห้องทานข้าว อันนี้ห้องนอน
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ สวัสดีครับ
แรนดอมเสร็จได้ demand ครบก็เริ่มลงมือเลยครับ ก็ไม่เกินสามเดือนครับ ไม่เกินสามเดือนจะครับครับ ยูนิตบางซื่อเนี่ยของกมสิบเอ็ดได้คงก่อนนะครับนะคะที่สี่ที่เนี่ยเริ่มพร้อมกันนะครับ แต่ที่เสร็จก่อนก็คือที่เชียงใหม่เพราะเป็นบ้านเดี่ยว เพราะมียูนิตน้อยแค่สามสิบห้าหลังนะครับ ต่อไปหัวเมืองใหญ่ๆครับนะครับหัวเมืองใหญ่ๆต่อไปเนี่ยก็จะมีแบบนี้ครับไปลงบ้านตัวอย่างแล้วก็ไปเปิดแคมเปญแบบนี้ครับ
ซึ่งเป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับเราอยากจะมีอย่างน้อยสักสามแสน สามแสนยูนิตนะครับที่อยากจะทำให้นะครับ อ๋อเดี๋ยวมันมีมี มี ผู้รับเหมามาหลายๆรายนะครับยังไม่สรุป รายครับ
วันนี้จริงๆแล้วเราต้องการสร้าง demand ล่วงหน้านะครับเราสร้างตามแล้วไม่มีเหลือนะครับไม่มีเหลือขายนะครับ มีสิทธิ์ครับ เป็นเจ้าบ้านใน เดี๋ยวนะเป็นเจ้าบ้านเอางี้ถ้าเราไม่ใช่เจ้าของบ้านนะครับที่ยังไม่มีบ้านหลังแรกก็โอเค ไม่เป็นไรครับเราย้ายเข้าไปอยู่แต่ไม่ใช่บ้านเราก็เหมือนเราไปเช่า โอเค ครับ เอ ส ซี ไอ เสร็จครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ ไม่มีครับเขาระบุในสัญญาเลยครับห้ามปล่อยเช่า